ก็เป็นขบวนรถเร็วที่ หนึ่งศูนย์เก้า นะครับผมกรุงเทพปลายทางสถานีเชียงใหม่นะฮะ อ่า มืดมาเชียว อ่าส่วนสายเหนือนะครับผมก็มีข่าวดีนะฮะว่าขบวนรถ อ่าด่วนที่ ห้าสิบเอ็ด ก็กลับมาวิ่งแล้วนะครับผม ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งถ้าใครต้องการเดินทางในช่วงสี่ทุ่มเป็นต้นไปนะฮะ ส่วนขบวนหนึ่งร้อยเก้านี้จะไปถึงเชียงใหม่นะครับผมประมาณนะฮะ อ่า ตีห้านะครับผมประมาณตีห้า